สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาโปรแกรมหรือการพัฒนาเกมนั่นเองค่ะ ในการพัฒนาโปรแกรมนะคะก็จะสามารถนำการเขียนโปรแกรมจาก Scratch นะคะมาพัฒนาเป็นการเขียนโปรแกรมต่างๆหรือว่าพัฒนาเป็นเกมค่ะ ในการพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์นะคะนับว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้หลากหลายด้านเลยค่ะเพราะเราจะต้องใช้การออกแบบเกมออกแบบเนื้อเรื่องการเขียนโปรแกรมสุ่มตัวเลขหรือการทำตามเงื่อนไขต่างๆนะคะเอามาประยุกต์ใช้นะคะเพื่อจะสร้างเกมเกมหนึ่งออกมาค่ะ หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นการสุ่มภาพสุ่มตัวละครสร้างแอนิเมชันขึ้นมาค่ะก็เราใช้พวกบล็อกคำสั่งต่างๆนะคะนักเรียนมาพัฒนาให้เกิดเป็นเกมค่ะจริงๆแล้วนะคะเราสามารถคิดเกม1เกมค่ะแล้วเราก็คิดวิธีการเล่นคิดเงื่อนไขนะคะแล้วเราก็นำวิธีการหรือการลำดับการทำงานของเรานะคะมาออกแบบไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็นำมาเขียนเป็นโปรแกรมอันนี้นะคะก็จะสามารถพัฒนาตัวเองค่ะให้สร้างเกมได้นะคะอาจจะเป็นเกมง่ายๆค่ะไม่ต้องยุ่งยากบ้าง ก็ ลองค่ะนักเรียนก็เดี๋ยวลองดูนะคะอย่างวันนี้นะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างเกมทายตัวเลขและเกมฝึกพิมพ์ค่ะ ก็จะเริ่มจากให้นักเรียนนะคะ มีการสร้างตัวเลขขึ้นมาค่ะ เมื่อสร้างตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพิมพ์ตัวเลข 1-5 นะคะ ใช้ตัวละครเนี่ยทั้งหมดเลยตัวเลข 1 2 3 4 และ 5 นะคะ แล้ว ค่ะเราก็จะใช้การเขียนโค้ดนะคะหรือบล็อกคำสั่งในเว็บไซต์ Scratch นะคะสร้างให้มีการสุ่มค่ะสุ่มคอสตูมสุ่มจาก 1-5 นะคะว่าจะเป็น ตัวเลขอะไร ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเริ่มเขียนโปรแกรมค่ะเราจะมีการออกแบบเกมทายตัวเลขนะคะโดยให้ผู้เล่นนะคะป้อนตัวเลขเข้าไปค่ะตัวเลข 1-5 ถ้าค่าที่สุ่มถูกต้องค่ะจะให้ระบบนะคะมีการแจ้งว่าถูกต้องแต่ถ้าไม่ถูกต้องนะคะระบบจะแจ้งว่าไม่ถูกต้องลองใหม่อีกครั้ง โจทย์นี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาได้ดังนี้นะคะ เราก็เริ่มจาก รับข้อมูลประมวลผลและส่งออกนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าการทำงานของคอมพิวเตอร์จะเริ่มจากแบบนี้ ถ้าต้องการทายตัวเลขจากการสุ่มนะคะโดยเทียบตัวเลขที่ป้อนเข้าไปกับตัวเลขที่สุ่ม ก็จะเริ่มจากป้อนค่าตัวเลข 1-5 ค่ะอันนี้คือข้อมูลนำเข้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นการประมวลผล คือการสุ่มค่ะตัวเลขระหว่าง 1-5 แล้วเปรียบเทียบนะคะว่า เปรียบเทียบกับค่าที่ผู้เล่นป้อนเข้าไป และก็เป็นข้อมูลส่งออกมาแสดงผลการทายตัวเลขค่ะ จากการวิเคราะห์ปัญหานะคะนักเรียนอาจจะเขียนโปรแกรมถามก่อนนะคะให้คอมพิวเตอร์ถามก่อนมีการรับค่ามาเก็บไว้ในตัวแปรค่ะจากนั้นนำตัวแปรมาเปรียบเทียบกับค่าจากการสุ่มสามารถเขียนอัลกอริทึมได้ดังนี้ อัลกอริทึมนะคะของคุณครูนะคะก็จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเริ่มจาก เริ่มต้นให้โปรแกรมแจ้งให้ป้อนตัวเลขค่ะ ป้อนค่าตัวเลขมาเก็บในตัวแปร แสดงภาพตัวเลขเคลื่อนไหว แสดงภาพตัวเลขจากการสุ่ม เปรียบเทียบค่าที่สุ่มกับค่าในตัวแปรค่ะ ก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าค่าตรงกับแสดงให้พูดว่าถูกต้อง ถ้าค่าไม่ตรงนะคะ ก็จะบอกว่าไม่ถูกต้องแล้วลองใหม่อีกครั้งค่ะ นักเรียนก็จะได้อัลกอริทึมเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองค่ะ เขียนโปรแกรมกัน อันดับแรกนะคะนักเรียน คุณครูเนี่ยจะต้องประกาศตัวแปรก่อนค่ะ เป็นตัวแปร x นะคะ ตัวแปรง่ายๆค่ะ คุณครูก็ไปที่เว็บไซต์นะคะ ค่ะ นักเรียนนะคะ อย่าลืมเวลาที่เราจะเข้ามาเขียนโปรแกรม ให้นักเรียนนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ ด้วย username และ password นะคะ ที่คุณครูให้ไป แต่ อันนี้นะคะ คุณครูได้เข้าไว้แล้วก็ไปที่สร้างนะคะ ใครมาเจอหน้านี้นะคะ พิมพ์เว็บไซต์ Scratch ใน เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ค่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Google Chrome ค่ะ ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยสร้างนะคะ ก็จะเริ่มสร้าง แต่ว่างานนี้นะคะนักเรียน คือถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ การสร้างตัวเลขนะคะ อาจจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเปลี่ยนให้นักเรียนไปสร้างเกมอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ให้นักเรียนเรียนรู้ค่ะ ว่า Scratch นะคะ สามารถสร้างเกมได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปตัวละคร sprite นะคะ เราจะไม่ใช้ นักเรียนก็ลบทิ้งไป เราจะไปสร้างตัวละครเองค่ะ โดยเราก็จะคลิกที่เลือก sprite นะคะ แต่ว่าเรายังไม่คลิกนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนมา แล้วเราก็ไปที่วาดรูปค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนมาที่ costume นะคะ ถ้าเราใช้แถบเครื่องมือวาดรูปนะคะ ก็จะมาที่ costume เราก็จะได้ ลักษณะของการปรับแต่ง costume นะคะ แต่เราจะมาวาดตัวละครเองค่ะ นักเรียนก็ไปที่แถบเครื่องมือข้อความค่ะ ที่เป็นตัว T นะคะ คลิกเมาส์1ครั้งหรือกด1ครั้งนะคะ ก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบในกรอบสีฟ้าๆนะคะ พิมพ์ตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่เราได้นะคะ นักเรียนอาจจะเล็กนะคะ ให้นักเรียนใช้แถบเครื่องมือเลือกค่ะ เราก็จะสามารถขยายตัวละครของเราค่ะนำมา วางให้ตรงจุดตรงกลางนะคะ ที่มีตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เลย คือตัวละครของเราก็จะอยู่ บนเวทีค่ะ ในตำแหน่งที่สวยงามนิดนึงนะคะ นักเรียนก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ นักเรียนสามารถเลือกสีได้ เลือกสีตามต้องการค่ะ แต่นักเรียนต้องเลือกตัวละครไว้ก่อนนะคะ ปรับแต่งค่ะ ใส่ขอบก็ได้นะคะนักเรียน ถ้าเราอยากได้ขอบค่ะ ที่เป็น สีดำหรือสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หรือ เราจะกลับมาที่ตัว T ค่ะ แล้วเรามาปรับแต่งแบบอักษรนะคะ นักเรียนก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ อยากได้ตัวละครที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ทำสีขอบค่ะเข้มนิดหนึ่ง แบบนี้ก็จะดูสวยงามขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราได้ตัวละคร ที่เป็นคอสตูม1นะคะ เราก็จะทำซ้ำค่ะ คลิกขวาหรือกดค้างนะคะ ก็จะทำซ้ำเป็น เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวละครที่2นั่นเองค่ะ เราก็ลบไปนะคะ ก็จะพิมพ์เป็นเลข2ค่ะ เราก็จะได้ ก็ทำให้ครบนะคะ ถึงเลข5เลยค่ะ ก็ทำซ้ำไปก่อนก็ได้ค่ะ เราเปลี่ยนเอา อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข3ต่อไปค่ะ เลข4ค่ะ แค่คลิกนะคะ และสุดท้ายนะคะ คอสตูมสุดท้ายก็จะเป็นเลข5ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ ค่ะ ตัวละครนะคะที่ อยู่ในตัวละครเดียวกัน แต่ว่าชุดรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นเลข1 2 3 4 5ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกัน อันดับแรกนะคะ เราจะใช้เป็น นักเรียนก็จะกลับมาที่ เราดูที่คอสตูม1นะคะ นักเรียนก็กลับมาที่โค้ดนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ การทำซ้ำให้มีการเปลี่ยนคอสตูมเป็นสุ่มจาก1ถึง5ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มจากการสร้างตัวแปรค่ะ เพื่อให้ตัวแปรนะคะ รับข้อมูลที่เราพิมพ์เป็นตัวเลขทายเข้าไปค่ะ นักเรียนก็สร้างตัวแปรนะคะ เป็นตัวแปร x ค่ะ ตัวแปร x นะคะ ก็ตกลงค่ะ ต่อไปค่ะ ครูจะให้ตัวละครพูดนะคะ คือเราจะเริ่ม เหตุการณ์ว่า จะเป็นการ เมื่อตัวละครนี้ถูกคลิกนะคะ อันนี้ลองเปลี่ยนบ้างนะคะ เราลองไม่ใช้เมื่อคลิกธงเขียวนะคะ จะเป็นเมื่อตัวละครนี้ถูกคลิก คุณครูจะลองคลิกที่ตัวละครค่ะ เพื่อให้โปรแกรมรันตัวเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ จะไม่ให้มีการพูดคำว่าคลิกที่ตัวเลขเป็นเวลา2วิค่ะ คลิกที่ตัวเลข2วินะคะ ต่อไปค่ะ ให้มีการถาม ก็จะไปตรวจจับนะคะ ถามว่า ทายซิตัวเลขต่อไปคืออะไร ทายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะเริ่มเปลี่ยน costume เป็นสุ่มจาก1ถึง5นะคะ แต่ว่าเราจะให้ทำซ้ำนะคะ ทำซ้ำ10 ครั้งเนี่ย เราจะเปลี่ยน costume เป็นเราก็จะไปที่รูปลักษณ์นะคะ ก็จะเปลี่ยน costume เป็นตรงนี้เลยค่ะ สุ่มเลือกสุ่มจาก1ถึง5ค่ะ เราจะใช้ในกลุ่มของตัวดำเนินการค่ะ นี่ไงคะ เลือกสุ่มจาก1ถึง10 แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น5นะคะ เพราะว่าเราใช้ตัวละครถึงแค่เลข5ค่ะ นักเรียนก็ไปกำหนดเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราสุ่มแล้วนะคะ เราจะมาตั้งค่าค่ะ ให้ตัวแปร x นะคะ เป็นเลือกสุ่มจากตัวละคร1ถึง5ค่ะ เราก็จะไปที่ตั้งค่านะคะ ก็ไปที่ตัวแปรค่ะ ตั้งค่าตัวแปรของฉันเป็นแต่เราจะใช้เป็นตัวแปร x นะคะ ซึ่งค่าเนี่ยจะมาเก็บในตัวแปร x เป็นเลือกสุ่มจาก1ถึง5สามารถคัดลอกได้นะคะ บล็อกคำสั่งตรงนี้นะคะ เราคัดลอกมา คลิกขวาทำซ้ำค่ะ ก็จะได้บล็อกมาอย่างรวดเร็ว ต่อไปนะคะ เปลี่ยน costume เป็น x นะคะ ก็จะเปลี่ยน costume เป็นเราจะไปที่บล็อกคำสั่งเปลี่ยน costume เป็นนะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะเป็นตัวละคร x ใช่ไหมคะ เราก็จะนำตัวแปรค่ะ นี้เลยค่ะ ก็มาเติมนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ และถ้ามีกำหนดเงื่อนไขด้วยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ถ้า x เท่ากับคำตอบ คือคำตอบที่เราใส่เข้าไปตรงค่ะ เขาจะพูดว่าถูกต้อง แต่ถ้าไม่ถูกต้องค่ะ จะให้ลองใหม่คราวนี้นะคะ เราก็จะไปใช้บล็อกคำสั่งควบคุมค่ะ แต่เราจะใช้เป็นเงื่อนไข ถ้าแล้วมิฉะนั้นนะคะ เราก็เลือกมาเลยค่ะ ต่อไปเราใช้บล็อกคำสั่งตัวดำเนินการค่ะ ก็จะเป็นบล็อกคำสั่งที่เป็นเท่ากับนะคะนำมาเติมไว้ก่อนค่ะ เราก็จะใช้เป็นตัวแปร x นะคะ ที่เป็นค่าที่เราจะพิมพ์เข้าไปค่ะ แต่เราต้องการคำตอบที่ตรงกันเราจะใช้เป็นบล็อกคำสั่งคำตอบนะคะ นักเรียนก็ซ้อนบล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะพูดว่าถูกต้องแต่ถ้าเป็นอีกเงื่อนไขนะคะ ก็จะพูดว่าไม่ถูกต้อง ลองใหม่อีกครั้ง อันนี้นะคะ เราก็จะใช้บล็อกนี้เลย ไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ เราก็มาลำดับนะคะว่า ถ้าตัวละครถูกครูคลิกนะคะ จะพูดว่าคลิกที่ตัวเลขเป็นเวลา 2 วิ ถามทายซิตัวเลขคืออะไรอ่ะคุณครูก็มีการป้อนค่าตัวเลขเข้าไปค่ะ เปลี่ยน costume เป็นเลือกสุ่มจาก 1-5 นะคะ จะทำซ้ำเนี่ย 10 ครั้งเลย ตั้งค่านะคะให้ x นะคะ ซึ่งเป็นตัวแปรที่เราเนี่ยจะนำเข้าไปเก็บเป็นคำตอบค่ะว่า ตัวแปร x นะคะ จะตรงกับเงื่อนไขที่ตั้งไหมว่า x นะคะ ก็คือต้องตรงกับคำตอบที่เครื่องจะสุ่มขึ้นมานะคะ ทางโปรแกรมจะสุ่มขึ้นมา ถ้าถูกนะคะก็จะพูดว่าถูกต้อง แต่ถ้าไม่ถูกนะคะ ก็จะพูดว่าไม่ถูกต้องลองอีกครั้ง อ่ะ คุณครูก็ลองนะคะ คลิกที่ตัวเลข ตัวเลขจะบอกว่า ทายซิตัวเลขต่อไปคืออะไร อ่ะ คุณครูคิดว่าอาจจะเป็นเลข 3 เดี๋ยวคุณครูลองใส่เลข 3 นะคะ ลอง อันนี้คือการลอง เขาสุ่มมาไม่ถูกต้องค่ะ ลองใหม่อีกครั้ง คุณครูก็คลิกใหม่นะคะ และคุณครูก็ลองสุ่มค่ะ เลข 5ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ สุ่มใหม่ คุณครูก็ลองใส่ค่ะ เลข 1 นะคะ ค่ะ ลองใหม่อีกครั้ง เลข 2 นะคะ ลองดูค่ะว่าจะได้หรือไม่ คุณครูถูกต้องแล้วนะคะ นักเรียน อันนี้นะคะเป็นการสร้างเกมสุ่มตัวเลขค่ะ ก็จะมีการ พิมพ์ตัวละครนะคะ 5 ตัวค่ะ เป็นตัวเลข 5 ตัว แล้วก็มีการเปลี่ยนคอสตูมสุ่มจาก 1-5 นะคะ ถ้านักเรียนใช้ 10 ตัวละครค่ะ เราอาจจะเป็น 1-10 ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราไม่ใช้เป็นตัวเลขค่ะ อาจจะใช้เป็นคำได้ไหมคะ เป็นคำที่เป็นชื่อผลไม้ได้ไหม อย่างเช่น ถ้าคุณครูพิมพ์ชื่อผลไม้ที่เป็นตัวละครค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจากแอปเปิลชมพู่กล้วยส้มแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกสุ่มจาก เป็นชื่อผลไม้ถึงอะไรถึงอะไรค่ะ ที่เป็นในคอสตูมนะคะ ที่เราเรียงลำดับไว้ค่ะ เดี๋ยวทางโปรแกรมนะคะ นักเรียนจะสุ่มขึ้นมาเองค่ะ แต่เราก็ต้องพิมพ์ชื่อผลไม้ถูกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างเกมง่ายๆค่ะ